สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า เก็บภาพบรรยากาศรอบๆสวนในบ้านของเราที่ประเทศสวีเดนมาฝากเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่หิมะหยุดตก อุณหภูมิอุ่นขึ้นนะคะ 6 องศาค่ะ พอหิมะละลาย ก็มองเห็นชัดเจนนี่ก็คือขุยตุ่นนะคะ ขุยตุ่นหรือว่า Mullvad ในชื่อสวีเดนค่ะ ไอ้เจ้า Mullvad นี่มันจะ สร้างรังสร้างบ้านอยู่ใต้พื้นสนามหญ้านะคะ มีทุกหนทุกแห่งค่ะ ก็มันจะกินไส้เดือน กินหนอนและกินแมลงนะคะ มันจะไม่กินผัก แต่ว่ามันก็มีบ้าง ถ้ามันจะกัดรากผักหรือว่ามาทำรัง ใต้ผักของเราก็ทำให้เสียหายบ้าง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กัดกินโดยตรงนะคะ เราจะทำวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะว่า ขุยตุ่นที่มองเห็นพวกนี้มันก็มีประโยชน์กับผักของเรานะคะ ปีที่แล้วผักกาดหอมก็จะมา ตักเอาขุยตุ่นที่เขาทำขุยขึ้นมาเหนือดินนี่นะคะ เราเอามาผสมกับ ดินอินทรีย์ของเราปลูกพืชผักค่ะ มันก็งามอย่างธรรมชาติ อย่างปีที่แล้วที่เพื่อนๆติดตามมาก่อนแล้วก็จะเห็นนะคะ ถ้า แฟนคลับที่ติดตามมาหลังจากฤดูร้อนปีที่แล้วก็ลองย้อนคลิปไปดูค่ะว่า ปีที่แล้วเราก็ได้พืชผักไว้กินโดย ไม่ต้อง ใช้หยูกใช้ยาอะไรค่ะ ปลูกอย่างธรรมชาติ แต่ก็งดงามได้ผักไว้กินตามฤดูกาลอย่างพอเพียงจ้ะ คราบหิมะก็ยังพอหลงเหลืออยู่นะคะ วันนี้มีลมแรงมาเหมือนกันค่ะ แต่ ไม่แน่ใจว่าจะมีฝนหรือว่าหิมะลงมาอีกหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้อากาศดีแล้วก็หิมะมันแห้งไปเราก็จะมาเก็บบรรยากาศมันเอาไว้ก่อนนะคะ เสียงลมอื้ออึ้งเหมือนกันนะคะ ยอดไม้ ปลิว ตามแรงลมพัดค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่ของเรานะคะ สตรอเบอรี่หรือว่า jordgubbar หรือว่าสตรอเบอรี่เขาไม่ตายอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะตายเฉพาะใบเก่า ใบเก่าต้นเก่านะคะ เดี๋ยวต้นใหม่แล้วก็ ปรับแต่งใหม่ <laughs> ฮ่าคุณแลมโบ้มาแล้ว <laughs> พ่อมาแล้วสกูตเตอร์วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่ นี่ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นของประเทศสวีเดนนะคะ ในวันที่ 25 ก็จะ 4 ทุ่มทางเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้ก็ประเทศสวีเดนยังช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมงจ้ะ ก่อนที่ใบใหม่เขาจะขึ้นมา เดี๋ยวผักกาดหอมก็จะหาเวลามา เก็บ ใบเก่าออกนะคะ เพื่อใบใหม่เขาจะได้ขึ้นอย่างสวยงามจ้า จ้าในแปลงนี้ก็จะต้องตกแต่งอีกเยอะค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมก็จะวางแผนว่าเราจะเอาผักอะไรลงตรงไหนนะคะ แต่ว่าปีนี้เราจะไม่เอามันฝรั่งมาไว้ในแปลงนะคะ เพราะว่า ตัวทากจะเยอะมากค่ะ ตัวทากหรือว่าแมงลิ้นหมาเขาจะเกาะอยู่ใต้ใบมันฝรั่งเยอะมาก มันเป็นที่ซ่อนตัว สร้างรังด้วยนะคะ ใต้โคนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งไปไว้จุดอื่นนะคะสะระแหน่สามอย่างเขาไม่ตายนะคะ ตอนนี้ก็สลบค่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเขาก็คงจะขึ้นมา แฮ่ชัยย่ามาวนเวียนอยู่แถวนี้ ชัยย่าอยู่ไม่ห่างแม่แล้วค่ะ นี่เอากล้องเข้าไปลำบากนะคะ เพราะว่ายังมีรั้วอยู่นี่คือสะระแหน่นะคะ เห็นไหมคะ เขาไม่ตายค่ะโอ้โหนู่นขึ้นมาเยอะเลย ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ตรงโคนนู้น นู่นค่ะ มองไม่ค่อยเห็น ค่ะเดี๋ยวค่อยมีเวลาเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ขึ้นมาเต็มเลยค่ะนู่นสามกอ นู่นกอนู้นกอนู้นเป็น กอกลางเป็นของผักกาดหอมนะของไทย กอริมนู้นเป็นของคุณเลมโบ้ นี่ของคุณย่าค่ะ เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะเพราะว่าเขาไม่ตายค่ะอ้าวยังมีต้นหอมอยู่นะคะ อันนี้เขาเรียกแกรสเลิกก็คือหอมป่านะ เห็นไหมคะเขาไม่ตาย ปีนี้เจ้า Mullvad หรือว่าเจ้าตัวตุ่น กินบริเวณกว้างมากค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าให้อากาศอุ่นกว่านี้สักนิดนึงนะคะเดี๋ยวผักกาดหอมจะพากันเก็บขุยตุ่น เอามากองไว้กับดินอินทรีย์นี่คือดินอินทรีย์ของปีที่แล้วนะคะ ค่ะเราเอาขยะไปทิ้งแล้วก็เลย ขนเอาดินกลับมาบ้านด้วยค่ะนี่หนึ่งคันลากรถค่ะ100โคน ดูว่าเราเอามาไว้ปีที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะผ่าน หิมะมา หญ้าเขาก็ ขึ้นมา <laughs> เนี่ยเพราะว่า มันมีปุ๋ยมันเป็นดินอินทรีย์เป็นปุ๋ยอินทรีย์อะค่ะรีไซเคิลนะคะ เรือนกระจกด้านนี้ เป็นบางแสงแดดหิมะยังละลายไม่หมดจ้ะ โอ้โหสกูตเตอร์ตามจังเลยลูก เมื่อกี้พ่อตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะลงไป ก่อไฟค่ะเพราะว่าวันนี้อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ผักกาดหอมเลยไม่ค่อยก่อ <laughs> งานใหญ่เลยค่ะเนี่ย ขุยตุนค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าปีนี้มันเยอะกว่าปีที่แล้วนะ เพราะว่าปีที่แล้วผักกาดหอมก็เริ่มขุดมันจะอยู่ด้านริมๆปีนี้กินบริเวณกว้างมากค่ะ แต่เขาไม่กวนนะคะ ในฤดูร้อนนี่เขาก็จะหลบไปอยู่ในที่ของเขาเขาก็กลัวเราค่ะ เดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวเรา เขาก็หลบอยู่ มันก็ทำให้พืชผักเราสวยงามนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันก็พรวนดินให้ คุณย่าบอกว่ามันก็พรวนดินให้ค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาขุดเอาดินที่อื่นค่ะ ถ้าบ้านเราก็เป็นขุยตุ่นอยู่ตามขุยไผ่อะไรพวกนี้ค่ะ ขุยตุ่นอ่ะมันมีประโยชน์ในการปลูกพืชผักอะค่ะ โห ตายละ เยอะจริงๆ ผักกาดหอมก็เริ่มเก็บกวาดใบแห้งของต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าผักกุงผักกูดพวกนี้นะคะ เริ่มเขี่ยเขี่ยกองเอาไว้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังเปียกอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปไว้กองดินด้านหลังนู้นเพื่อจะได้เป็นปุ๋ยต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะหน่อใหม่เขาก็ขึ้นมาแล้ว นี่คลาดมาโดนเอา เห็นไหมคะ ถ้าเราปล่อยให้ใบใหม่เขาขึ้นสูงอะเราก็จะทำความสะอาดลำบากค่ะ เนี่ยต้องรีบทำแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่หน่อใหม่เขาขึ้นมาแล้วจ้ะ ดอกไม้ชนิดนี้สวยด้วย บ่อปลาของเรานะคะ เริ่มมองเห็นน้ำเยอะกว่าน้ำแข็งแล้วค่ะ ลมแรงมากค่ะตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือว่าหิมะจะลงมาอีกหรือเปล่านะคะ มาแล้วเหรอลูก มายังคะโอ้ยมาแล้วโอ้ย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 เอ๊ะดูสิ มีนกจะมากินปลาเราหรือเปล่า นกจะมากินปลาเราหรือเปล่าคะ ฮะ โอ้ย อย่ากัดกันนะ ไล่เฉยๆลูก ไล่เฉยๆค่ะ ฮะ เสียงนก <laughs> นกเยอะมาก นกมากินเหยื่อนะลูก นี่จะเป็นมุมที่รีวิวออกมาแล้วสวยมาก เพราะว่าในช่วงก้อนหินที่เขามีมอสเกาะก้อนหินสวยๆ หรือว่าหิมะเกาะ หรือว่าในช่วงฤดูร้อนดอกไม้สวยงาม มุมนี้สวยมากค่ะ พี่คิดเหลออกมาแล้ว คิดเหล ซุ่ม ซุ่ม ซุ่มอยู่ก้อนหินเล็กๆ ซุ่ม เดี๋ยวก็วิ่งหะกัน หะกัน โอ้ย มีรถมา รถมา หลบ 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 <laughs> คิดเหลหลบ <laughs> อ่ะ ชัยยามาทางนี้ละ ดู ดู ไล่กันละ ไล่กันละ อ่ะ ดู ดู มาเลยลูก โอ้โห นายแบบนางแบบ นายแบบนางแบบอะลูก ขี้เหร่ โอ้ สกูตเตอร์นอนสบายเลยลูก ฮะ นอนสบายเลย นอนอยู่นี่นะ นอนอยู่นี่นะคะ อยู่กับน้องเด้อ เดี๋ยวแม่จะออกไปสวนเปี่ยมสุขก่อน รีวิวตามคำขอของคุณพี่รัตนานะคะ เดี๋ยวไปดูสวนเปี่ยมสุขกันค่ะ มอบให้กับทุกท่านแหละนะคะ แต่ว่าขอขอบคุณคุณพี่รัตนาที่ขอมาจ้ะ โห ตอนนี้เลี่ยนเตียนโล่งค่ะ เหมือนป่าร้างเลยค่ะ แต่ได้ยินเสียงน้ำชื่นใจมาก ลมแรงมากค่ะ นี่นะคะ ต้นแอปเปิลที่ FC ขอไว้นะคะ ปีนี้หวังว่าคงจะได้กินลูก แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังสลบอยู่จ้ะ โอ้ย วันนี้น้ำสวยงามมากเลยค่ะ เหมือนธารน้ำตกทางบ้านเราเลยจ้ะ ค่ะ มาตรงนี้ก็เปี่ยมสุขจริงๆ เลยค่ะ สวนเปี่ยมสุข ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ไข่มุก ครูสอนพยาบาลนะคะ ที่ตั้งชื่อสวนนี้ว่าสวนเปี่ยมสุขค่ะ ก็หวังว่าทุกๆ ท่านคงจะเปี่ยมสุขไปพร้อมๆ กันกับผักกาดหอมนะคะ น้ำกำลังสวยเลยค่ะ เพราะว่าหิมะเขาละลายนะคะ ละลายมาจากด้านบนแล้วค่ะ โอ้ย ถ้าพรุ่งนี้อากาศดีถึง 8 องศาขึ้นไป เดี๋ยวผักกาดหอมจะมาจัดอะไรสนุกสนุกกับพวกลูกๆ ที่นี่นะคะ อาจจะก่อไฟหรือว่าทำอะไรมานั่งกินกัน กินบรรยากาศกันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ อากาศดีนะคะ ค่ะ ก็จัดให้ทุกๆ ท่านนะคะ จัดให้ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ในสวนเปี่ยมสุขของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่รัตนาที่ขอมาบอกว่าให้รีวิวสวนเปี่ยมสุขให้ดูด้วย จัดให้แล้วนะคะ จัดให้ทุกๆ ท่านเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ มาดูว่าคุณผู้ชายซื้อของเข้าบ้านอีกแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เป็นน้ำมันนะคะ Olja ซอสมะเขือเทศเขาเรียก ketchup นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่เนี่ย อันเนี้ยคุณเลมโบ้เขาจะทานกับ vårrulle หรือว่าปอเปี๊ยะจ้ะ กล้วยยังไม่ทานไม่หมด อันนี้มาอีกแล้วค่ะ Banan แกก็จะซื้อมาลดหลั่นกันนะคะ เขียวมั่ง สุกงอมบ้างนะ อันนี้คือ Apelsin ค่ะ ส้ม ถ้าลูกเล็กเขาเรียก clementine อันนี้คือ Apelsin Tack så mycket, älskling. นี่คือกะหล่ำที่ผักกาดหอมจะเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวให้แกพรุ่งนี้เนาะ เป็นกะหล่ำหัวแหลมแบบนี้ เขาเรียกว่า sprättkål ค่ะ ถ้าเป็นกะหล่ำหัวกลมๆ เขาเรียก vitkål ค่ะ อันเนี้ยอร่อย มันก็จะแพงกว่าหัวกลมๆ นิดนึง หัวกลมๆ กินไม่ไหวค่ะ แข็งเกิน แครอทนะคะ Morötter ข้าวก็ยังเต็มถังอยู่นะคะ แกซื้อเติมมาเรื่อยค่ะ อันนี้เป็นของจัสมินนะคะ ข้าวจัสมินหรือข้าวหอมมะลิ ก็ไม่ค่อยได้ไปซื้อร้านไทย เพราะแกซื้อมาเติมให้เรื่อย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ซื้อในห้างสวีเดนเป็นข้าวไทย ข้าวจัสมินหอมมะลิจ้ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปค่ะ ถ้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กล้วยนะคะ แกก็ซื้อมาสำรองมาใหม่แบบนี้เขียวนะคะ ที่ซื้อมาก่อนก็สุกแบบเนี้ยค่ะ <laughs> ชอบซื้อจริงๆ ค่ะ แต่ก็ดีค่ะ แกก็ซื้อของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นล่ะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเขานะคะ ที่เขาดูแลดีค่ะ ตอนนี้คุณแลมโบ้จะทานก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นละค่ะ ผักกาดหอมจะจัดให้แกหน่อย น้ำตาลสักหน่อยนึงค่ะ กระเทียมเจียวครับ ถั่วลิสง น้ำส้มใส่แล้ว เว้นพริกค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อน